ก้า ก้า ก้า
ไอติมวานิลา ไอติมวานิลาอะไรอมเปรี้ยวอย่างงี้วะ กี้นี่มันขี้นกนี่วะ วะ ว้าย เบียร์หมดเลยตอนนี้วะ เออ กูยังขายลูกไก่ไปซื้อเบียร์ได้อยู่ดีว่ะ โอ้ยแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเบียร์เนี่ย ของที่บ้านกูก็ขายไปหมดแล้วด้วย กูขายพ่อบังเกิดเกล้ากูกินดีกว่า
กุ๊ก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  ยายเปิ้ลเอ้ย ฉันขอโทษนะ ที่รักษาสัญญาไว้ไม่ได้ ฉันไม่สามารถ เลี้ยงไก่พวกนั้นให้โต แล้วเอาไปขาย เพื่อเอาเงินมาบำบัดไอ้คอม ฉันขอโทษ ที่ผิดสัญญากับเธอนะยายเปิ้ล
คุณลุงครับ นี่คุณลุงกำลังหาลูกไก่ที่หายไปอยู่ใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ยังไงครับ ขอบคุณนะครับ ยายเปิ้ล เราเจอลูกไก่แล้ว
คุณลุงคะ พวกเราสามคนยังรู้มาอีกนะคะว่า ลูกชายของคุณลุงจะมาโวยวายแล้วก็หาเรื่องคุณลุงอีกด้วยนะคะ
คุณลุงคะ พยาบาลว่าคุณลุงหนีไปกับพวกเราก่อนดีไหม
ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันจะอยู่ที่นี่ ที่นี่คือบ้านของฉัน ฉันจะเลี้ยงเจ้าไก่พวกนี้จนโต ฉันจะอยู่กับยายเปิ้ล
คุณหมอคะ พวกเราสามคนจะช่วยคุณลุงคนนี้ยังไงดีคะ
ขายพ่อครับขายพ่อจะเอาตังค์ไปซื้อเบียร์
ถ้าผมอยากได้แค่หัวใจเนี่ย คุณจะขายไหม
ขายดิครับขายทุกชิ้นส่วนเลย เอาเงินมาดิ จะไปตังค์ไปซื้อเหล้าซื้อยา
คุณตัดสินใจให้ดีๆนะครับ ถ้าคุณขายหัวใจตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ในโลกนี้ก็จะไม่มีคนรักคุณอีกแล้วนะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อย่างน้อยก็มีเบียร์มียาเป็นเพื่อน <laughs> จริงไหม
แต่ว่า พวกเราสามคนไม่มีเงินเลยนะ มีแต่เบียร์แลกได้ไหม
ได้ดิเบียร์ไปแลกยาได้อยู่
ช่วยลูกผมด้วยครับ
คุณลุงคะทีเนี้ยคุณลุงเชื่อคุณหมอหรือยังอะว่าลูกคุณลุงอะมันสมองเพี้ยนไปแล้วอะ
ใช่ค่ะคุณลุง น่ากลัวมากเลยค่ะ ตอนที่ยาเขากำเริบเนี่ยเขาจะขายหัวใจของคุณลุงเพื่อแลกเหล้าแลกยาเลยนะคะ
เชื่อแล้วลุงเชื่อแล้ว ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ที่ช่วยเหลือผม
คุณลุงครับ คุณลุงปลอดภัยแล้วนะครับ คุณลุงไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักนะครับ ผมจะพาคุณลุงไปอยู่บ้านพักคนชราก่อน ส่วนลูกชายของคุณลุง คุณลุงก็ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะพาเขาไปบำบัด รักษาดูอาการเขาอีกทีนึง
ขอบคุณครับคุณหมอ
ตุง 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 ตุงไอ้โอ้น้ำมันล้นแล้วน่ะ เปียกหมดแล้วเนี่ย พยาบาล ปิดก๊อกน้ำหน่อย
ได้ค่ะ ปิดเรียบร้อยค่ะคุณหมอ
เอาละทุกคน ลงว่ายน้ำได้ละ เอานัด ไม่ลงว่ายน้ำกับเพื่อนๆเหรอ
ผมไม่เล่นน้ำอะครับ พอดีน้ำมันเย็นครับ ผมตักอาบดีกว่าครับ
คุณหมอคะ ฉันว่าคนไข้คนนั้นน่ะน่าจะหายเร็วกว่าเพื่อนนะคะ
คอม กลัวน้ำมันเย็นเหรอ
ผมไม่โง่เหมือนพวกนี้หรอกครับ พวกคุณไม่ต้องมาหลอกผมหรอก น้ำในสระเนี่ยมันไม่ได้เย็นหรอกครับ มันลึกต่างหากแล้วเว้ย ลงไปผมก็จมตายดิลึกขนาดเนี้ยโอ้ ผมรู้คนเดียวเลยนะ <laughs> ลึก38 เมตรแล้วโอ้ลงไปนี่จมตายหาไม่หมดเลยเนี่ยลงไปนี่ตายโอ้ <laughs>